สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นพุทราหยกขาวนะครับเพื่อนๆ หยกขาวหวานมากครับ หวานเจี๊ยบเลยครับเพื่อนๆ เนื้อฉ่ำน้ำมากครับ หวานกรอบ แล้วก็ฉ่ำน้ำครับผม <coughs> แซ่บอีหลี 这个是泰国种的台湾蜜枣，果皮也好看นะ 那个大概5到6颗，那个1公斤，很好吃。那个多汁多汁，甜度比较高，啊，很好吃，非常甜。ปลูกที่บ้านทุ่งจังหัน ตำบลทุ่งจังหัน อำเภอโนนสุวรรณ จังหวัดบุรีรัมย์ครับเพื่อนๆ